พ้อเห็ดแม่ไก่เด้อจ้ะ เห็ดเนื้อไก่ เอาอันนั้นแหละ สไน ก็บอกให้เอาตะกร้าใหญ่มา อันนั้นมันก็เฒ่าจ้ะ อันนี้ก็แก่ แก่เกินแกง ดอกอ่อนๆ จ้ะ พู้น ตัวนั้นก็เฒ่าเกินแกง ไปเอามีดมาตัดขามัน มาตอนมันแก่เนาะจ้ะ มันเฒ่าละ ถ้าเข้าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็สิได้เห็ดดอกงามๆ ไปแกงอยู่จ้ะ ผู้ใดมากินขนาดนี้ก็กินได้เด้อจ้ะนี่ แต่ข่อยบ่เอาดอก แก่เกินแกง ไปเก็บเกาลัดเด้อจ้ะ บ่ได้เอาแนวคีบมันมา หนามมันคม ต้องเหยียบเอาจ้ะ นี่ พาด สิเก็บทอสิเก็บได้แล้วล่ะจ้ะ มันต้องเหยียบเนาะ เพราะว่าหนามมันคมโพดจ้ะ ไอ้ลุงมันบอกว่า ถ้ามาเก็บเกาลัด เรียกมันด้วย เนี่ยตั้งเยอะแยะ ป๊าด เสียดายบ่ได้เอาแนวคีบมา เหยียบเหยียบเหยียบเพื่อสิได้
Alle aufmachen hier.
เฮ้ย รองเท้าฉันมันไม่ดี หนามมันทิ่มเข้าไปในรองเท้า เฮ้ย ข่อยเก็บบ่ไหวดอกจ้า ข่อยก้มบ่ได้ ข่อยเมื่อย ให้เขาเจ้าเก็บให้ ใส่รองเท้าหนังมามันไปเหยียบ เหยียบเลย หนามมันทะลุรองเท้า รองเท้าผ้าใบบางๆ โอ้ย มันแทงเข้าไปเจ็บๆ คันๆ หมดเลย แม่นทั้งนั้นเลยจ้ะ เกาลัด นี่ลูกใหญ่ๆ ได้อจ้ะนี่ ข่อยบ่มีปัญญาเอามันดอก เดี๋ยวสิมามื้อหลัง เอาแนวคีบมานำ เอาให้เต็มกะต่าหน่อยนี่กะสิเมือบ้านจ้ะ มื้ออื่นสิมาใหม่ ให้เพิ่นเก็บจ้ะ เต็มกะต่าหน่อยกะพอ ว่าข่อยเมื่อย ว่าสิมาหาเห็ดอันนี้ บ่ได้เห็ดดอก ได้อยู่เห็ดอันหนังไก่ แล้วก็เลยมาเก็บมาหน่วยเกาลัด รองเท้าบ่อำนวยจ้ะ หนามมันคมโพด หรือว่าอื่นสิใส่รองเท้าบูทมา เฮ้ย เมื่อย อะไรจะเหนื่อยขนาดนี้ บ่ไหว บ่ไหว เมื่อยคัก เนี่ย ให้เราเคลียร์ลงข้างๆ แต่มื้ออื่นสิมาเก็บอีก เพราะรถมันเหยียบ แดดก็ดี อยากออกไปหาเห็ดอีก ทางสิเมือบ้านนี่ก็เป็นป่าเห็ดอยู่ สงสัยเมื่อยแล้วล่ะ บ่ไปดอก มื้ออื่นก่อน เก็บแต่อันนี้ก่อน แม่นแล้วรองเท้าเพิ่นเนาะ หนาเตอะเนาะ มันก็บ่ทิ่ม ของเขารองเท้ามันบางเด้ โอ้ย ข้างหลัง ข้างหลังรถก็แม่น เยอะจ้ะ ปีที่แล้วไปเมืองไทยเนาะ บ่ได้มาเก็บ เลิกงานก็ให้เพิ่นมาเลยได้นี่ มาเก็บ ข้าวแลงบ่ทันได้กิน พอแล้ว เมือบ้าน มื้ออื่นค่อยมา หนาวเสือ ประมาณนี้ละจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาใหม่ โอ้ย มีฮอดเลข 195 ซื้อเอาเด้อลอตเตอรี่ เก็บเกาลัดละเด้อลุง นี่